ว่ามันมีคำอุทานอะไร เออเออเออเจ็บ เออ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 เจ็บ เออเออเออเจ็บ เออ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  มันทำทุกวัน อ่ะหนึ่งเพลงเพลงแรกจบแล้ว เอาไว้ในใจก่อนนะว่าเจอคำอุทานอะไร
โอ้โอ้ยโอ้ย
เงียบก่อนไว้ในใจ นะ ต่อไปมาดูเพลงที่สองของเรา เคยฟังไหม เกิดทันไหม
เพลงอะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวฟัง
ไอ้ไอ้ยาเราจะไปได้
เพลงที่สองจบไปแล้วนะ มันมีคำอุทานอยู่นะ เก็บไว้ในใจนี่คือเพลงที่สองนะคะ ต่อไปเพลงที่สามเพลงนี้ครูก็ยังไม่เกิด
โอ้โห เพลงโบราณมาก
อ่ะฟังไว้
ฟังสาวอยู่ หัวใจดอก
โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจำเพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ
โอ้ย
อ่า เพลงนี้เพลงที่สามต่อไปเพลงสุดท้ายของเรา อ่ะจบไปแล้วสี่เพลงที่ครูให้มาฟังนะคะ มันจะมีคำอุทานอยู่ในเพลง เพลงแรกรู้จักไหมเพลงอะไรไชน่าดอรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเกิดไม่ทันอ้าวเศร้าเลยนะคะ
เกิดไม่ทัน
เพลงแรกนะคะมีคำว่าอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ่า โอโอโอเจ็บโอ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 เจ็บใช่ไหมอ่ามีคำว่าโอยโอยแสดงอาการยังไงคะ
โอ้ย เจ็บ
อ่าต่อไปเพลงที่สองเพลงอะไรนะ
โอ
แคทภริยาใช่ไหม
้
English โอเคนะคะ เคยฟังไหม
โอเค
อ่าโอ้ยคิดถึงคิดถึง อยากจะเจอให้ซึ้งใจคำอุทานว่าอะไร
โอ้ย
โอ้ยมีคำว่าโอ้ยเออเขาบอกโอ้ยคิดถึงคิดถึงนะคะ แสดงว่าเขามีอาการยังไง เขาแสดงความรู้สึกยังไงเออมีความคิดถึงว่ามันคิดถึงจริง
คิดถึงแฟน
ๆ นะ ฉันคิดถึงเธอมากต่อไปเพลงที่สามเพลงอะไร
เพลง
โอ้
โอ้
ย
ย
หัวใจผม
ดอก
เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ครูก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน แต่มันเป็นจังหวะที่เด็กๆน่าจะไม่เคยฟังครูแดงมานะคะมีคำว่าอะไร โอ้ยเหมือนกันอีก แสดงว่าเขาเจ็บปวดไหมคะเนี่ยเขาบอกโอ้ยหัวใจผมดอกหมายความว่าโอ้ยหัวใจฉันทำไม
เจ็บ มันดอก
เจ็บฉันอกหักถูกต้องนะคะ วันนี้เราจะเรียน รื่องอะไรคะ
คำอุทาน
คำอุทานนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำอุทานคืออะไรนะคะก่อนจะเริ่มเรียนเรามาดูจุดประสงค์ของวันนี้กันก่อนนะคะว่าเด็กๆเรียนจบคาบนี้แล้ว จะได้อะไรนะคะ อ่าอันแรกนะคะบอกความหมายและก็ลักษณะและหน้าที่ของคำอุทานได้นะคะสองก็คือแสดงบทบาทสมมุติได้ด้วยแล้วก็สามารถแต่งประโยคคำอุทานได้นะคะส่วนอันที่สามนะคะก็คือเห็นความสำคัญของการใช้คำอุทานนั่นเอง มาดูนะคะคำอุทานอันแรก ความหมายคำอุทานเดี๋ยวจะให้เด็กช่วยกันอ่านนะคะ พร้อมแล้วอ่านพร้อมกันค่ะคำอุทาน
คำอุทานหมายถึงคำพวกหนึ่งที่เปล่งออกมาแต่ไม่มีความหมาย เป็นเพียงแสดงความรู้สึกอารมณ์หรือความต้องการของผู้พูดให้ผู้ฟังทราบ คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั่นเอง
อ่าเห็นไหมคะเขาบอกคำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาใช่ไหมคะว่าจะมีความหมายแล้วก็แสดงความรู้สึกออกมาถูกต้องไหมแล้วมีเครื่องหมายอะไรกำกับอยู่คะ
อัศเจ
อัศเจรีเครื่องหมายอัศเจรีจะอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลัง
รี หลัง
ด้านหลังอย่างเช่นคำนี้ลองพูดแสดงคำอุทานอันนี้ประโยคนี้ให้ครูหน่อยค่ะ
โอ๊ยหนูเจ็บขา
โอ๊ยหนูเจ็บขาแสดงว่าเขารู้สึกยังไง
เจ็บ
เจ็บเวลาเราโดนจริงๆเอ้ยหนูเจ็บขาได้ไหม
ไม่ได้
มันก็ต้องโอ๊ยหนูเจ็บขาหรือเอ้ยโอ๊ยหนูเจ็บขา เราต้องแสดงความรู้สึกยังไง
เจ็บ
เจ็บมันก็ต้องไหมคะโอ๊ยฉันเจ็บขาและอันนี้ล่ะ
เจ็บ เย้ผมชนะแล้
อ่าบางคนเย้ผมชนะแล้วหรือเย้ผมชนะแล้วเราต้องยังไงคะเย้
ว เย้
ผมชนะแล้วเออต้องให้มันรู้สึกยังไงคะ
ภูมิใจ
ดีใจภูมิใจที่เราชนะถูกต้องไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำอุทานมีอะไรบ้าง
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
อ่า ชนิดของคำอุทานนะคะ มาดูอันแรกนะคะ
น้ำลิ้นหอยเลย โอ้
มีสองชนิดด้วยกันนะคะอันแรกเป็นคำอุทานบอกอาการนะคะคำอุทานบอกอาการมีทั้งหมดแปดอาการอาการที่หนึ่งคือร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวอย่างเช่นนี่แน่ไม่ฟังครูใช่ไหม อ่าหรือ
เอ๊ะ โอ้ย
เฮ้ยเธอทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตั้งใจเรียนอย่างนี้นะคะหรืออันที่สองอาการโกรธเคืองโกรธเคือง
เอ
ชิ
ดูดูดู
ฉันไม่เล่นกับเธอแล้วอ่า
ดูดู
นะคะเป็นกล่องสุ่มคำอุทานนะคะครูจะมีกล่องสุ่มคำอุทานให้แต่ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาสุ่มว่าจะได้บทบาทสมมุติอะไรในนี้และแสดงออกมา กลุ่มไหนแสดงให้ดีนะคะ มีรางวัลให้นะอ่ะกลุ่ม F มาก่อนเลยกลุ่มแรกผู้โชคดีนะคะดูซิว่า F จะได้กล่องไหนอ่าดูซิ F จะได้อะไรอ่าอ่านก่อนอ่านก่อนพร้อมไหมพร้อมแล้วเดี๋ยวฟัง F ดูการแสดง F ให้คะแนน F ไว้ในใจได้เต็มสิบนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
โอ๊ยปวดฟันจัง โอ๊ยปวดฟันจัง
อ่าเดี๋ยวลองลองลอง ปวดฟันจัง อ่านี่เราลองตัวแทนขออีกคนนึงอ่ะอ่ะลองอันเดียวกัน
ติดกันล้านเลยอ่ะ โอ๊ยปวดฟันจัง
อ่าโอเคนั่งที่ขอบคุณมากอ่ะคำว่าโอ๊ยปวดฟันจังแสดงความรู้สึกยังไงคะ
เจ็บปวด
อ่า เจ็บปวดนั่นเองนะคะให้คะแนน
โอ๊ย
F ไว้นะต่อไปกลุ่มของโยกมาไป
ของหยกแต่เป็นหง
อ่าอ่าอ่าท่องไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเตรียมให้คะแนนนะคะนี่เขามั่นใจแล้วพร้อมไหมคะอ่ะฟังเพื่อนหนึ่งสองสาม
อุ๊ยกางเกงฉันขาด
เอ้ยอุ้ยกางเกงฉันขาดโอเคขอบคุณค่ะนางดีอุ้ยกางเกงฉันขาดเป็นแสดงอาการอะไร
ตกใจตกใจ
ตกใจที่ทำไมคะกางเกงขาดเอออันนี้ยังขาดแค่นี้ดีไม่ขาดตรงไหนเอออุ้ยกางเกงขาดอ่าอย่างนี้นะต่อไปกลุ่มพร้อมมา
กางเกงขาด
กลุ่มพอต้องกลุ่มพอแล้ว กล่องสุ่มมันสั่นมันร้อน
ดำ
เอา
ไอ้ดำ
เอาไอ้ดำอ่ะหยิบมาหนึ่งอันพร้อมไหมพร้อมไหมเอาอันใหม่อ๋อเขายังไม่พร้อมอ่าพร้อมไหมพร้อมนะฟังหนึ่งสองสาม
สอบตกแล้ว
โอเคเอาไหมโอ้ยขอบคุณมากอ่าเขาบอกเฮ้อสอบตกอีกแล้วแสดงอาการอะไรคะเนี่ยอันเนี้ย
เสียใจ
อ่าเสียใจเศร้าใช่ไหมเออสอบตกอีกแล้วถูกต้องไหมคะอ่าต่อไปนะคะครูจะให้ทำงานกลุ่มนะคะให้ช่วยกันแต่งประโยคคำอุทานครูจะมีคำอุทานมาให้
ว้ายไปไม่ได้
ได้ได้โอ้ยอย่าลืมเครื่องหมายตกใจด้วยไฟไม่ได้แล้ว
เอ็มไม่เคืองเนาะ
เอาว้าวอะไรดี ว้าว ว้าว
ว้าวบ้านเธอสวยจัง
ว้าว ว้าว ว้าวอะไร
ไว้
ฮะ อ่าได้ ว้าวท้องฟ้าสวยจัง ได้เลย อย่าลืมเครื่องหมายอัศเจรีไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ออกมา present ด้วยนะคะ F นะคะอ่ะ F present เลยคนแรกคำอุทานของกลุ่ม F มีอะไรบ้างอ่ะ
ว้าว บ้านเธอสวยจังเลย
อ่าว้าวบ้านเธอสวยจังเลยอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว
อ๋อฉันรู้แล้วโอเคอ่ะต่อไปค่ะข้อที่สาม
เฮ้ย มาดูนี่หนอนตัวใหญ่
ต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่หนอนตัวใหญ่
ใหญ่
อ่ะต่อไปค่ะ
ว้ายกางเกงฉันขาด
อ่ะไว้กางเกงฉันค่ะของไบร์ทล่ะ
เอ๊ะเธอเขียนผิด โอ้มี
พูดดังๆหน่อยเออ
acting หน่อยดิ เอ๊ะเธอเขียนผิด
เออเอ๊ะเธอเขียนผิดแล้วอย่างนี้ก็ได้อ่ะตบมือให้กลุ่ม F หน่อยค่ะมาดูกลุ่มที่สองนะคะกลุ่มของต้นกล้าอ่ะ present เลยข้อแรกอ่ะใครจะพูด
ว้าว ท้องฟ้าสวยจัง
ว้าวท้องฟ้าสวยจังวันนี้อ่ะต่อไป
ใครอ่ะ
อ๋อ ฉันเพิ่งรู้
อ๋อฉันเพิ่งรู้ว่าหมามีสี่ขานะอย่างนี้อ่ะต่อไปข้อสาม
เฮ้ย สุดยอด
ต้องแบบเฮ้ยสุดยอดเออ
สุดยอดยอด
acting มาต่อไปจ้า
ว้ายแมลงสาบ
เอออ่ะได้ขออีกรอบ
ว้ายแมลงสาบ
เออไม่ไม่แรงสาบต่อไปค่ะข้อที่ห้าไปกลุ่มที่สามนะคะอาภูมินำเสนอเลยข้อแรก
เอ๊ะ ว้ายไฟไหม้บ้านฉันแล้ว
ว้ายไฟไหม้บ้านโอเคต่อไปข้อที่สองค่ะ
อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง
อ่า ต่อไปจ้า
ว้าว บ้านเธอสวยจัง
อ่าโอเคนะคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจบบทเรียนนะคะครูจะมีกิจกรรมทบทวนความรู้ก่อนนะคะครูจะแจกอันนี้ให้คนละอันจะมีด้านที่ถูกและด้านที่ผิดนะคะเดี๋ยวครูจะมีคำถามถามแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนะคะยกมาว่าสิ่งที่ครูอ่านเนี่ยมาถูกหรือผิดนะคะอ่ะกลุ่มนี้คนละอันนะคะเดี๋ยวให้หงโยกมาสุ่มคำถามว่าจะเป็นคำถามไหนเอาหงโยกมากดที่หน้าจอ อ้าวหงโยกได้หมายเลขสี่หมายเลขสี่คำถามถามว่า สิ่งที่ครูพูดนะคะว่ามันถูกหรือผิด ถ้าเด็กคิดว่าถูก ถ้าครูนับหนึ่งสองสามก็ให้พลิกขึ้นมาเลยโอเคไหมข้อที่สี่ถามว่า ว้าว วันนี้เธอแต่งตัวสวยมาก ประโยคนี้ใช้คำอุทานเหมาะสมหรือไม่ ถ้าคิดว่าเหมาะสมให้ชูเครื่องหมายถูกถ้าผิดผิดนะคะพร้อมไหมหนึ่งสองสามยกอ้าวมีถูกแปดคน มีผิดสองคน เด็กๆคิดว่าถูกหรือผิดคะ
ถู
ถู
ก
กนะคะอันนี้ถูกต้องนะคะ คือว้าว มันทำไมแสดงอาการอะไรคะ ตกใจใช่ไหมว้าว
ใจ
บ้านเธอสวยจังอ่ะข้อนี้ถูกสองคนนี้ยังไม่ได้คะแนนนะเอาไปกดได้เลย หมายเลขอะไร หมายเลขสองอ่ะนางดี
ตัวเองได้ไง
ฟังคำถามดีๆ เขาถามว่าเครื่องหมายอัศเจรีย์มักเขียนอยู่ด้านหน้าคำอุทานใช่หรือไม่คิดไว้ในใจนะ พร้อมแล้วยกหนึ่งสองสามเฮ้ย ใช่หรือไม่ใช่คะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เครื่องหมายอัศเจรีย์จะต้องอยู่ด้านไหนคะ
หลั
ด้านหลังนั่นเองนะคะอ่าวันนี้นะคะเราเรียนเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครูจะมีใบงานให้เด็กนะคะ
ง
ไปทบทวนความรู้ด้วยนะคะ อย่าลืมคำอุทานนะคะ คือคำที่เปล่งเสียงที่แสดงความรู้สึกนะคะ อย่างเช่นรู้สึกอะไรบ้าง ดีใจ เสียใจ
เสียใจ
ตกใจ
เศร้า
เศร้า ถูกต้องไหมคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์จะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังนะ
หลัง
ด้านหลัง อันนี้นะคะไปทำเป็นการบ้าน โอเคไหมคะอ่ะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่ะจบแล้ว
ทำไปแล้ว ทำไปแล้วครับอีกคำตอบ